วู้ดดี้เกิดมาคุยอาทิตย์นี้ พบกับคู่รัก ห้า คู่ที่คุณต้องอึ้งและทึ่ง กับการเปิดใจแบบหมดเปลือกของคู่รัก ห้า คู่ที่ไม่ธรรมดาและฮอตที่สุดในขณะนี้
มีใครคิดว่าเราเองนั้นผิดแปลก ไปจากธรรมชาติ
กระเทยตุ๊ดเด็กครบหมดครับ
วันนี้กุ้งเต้นใส่กางเกงในมาไหม
ลืมใส่
ลืมใส่ คุณลองมาหมดแล้ว
ลองหมดครับ
เป็นนักผจญภัย ตอนนั้นสับสนหรือว่าไงครับ
ก็ชอบ
เราสองคนเนี่ยบอกตรงๆว่าติดการพนันเป็นหนี้เป็นสินเป็นล้านขายบ้านขายรถขายทุกอย่างที่ขายได้แล้วตอนนี้เราสองคนก็เหลือเฉพาะร่างกายแล้วแหละ ที่ยังจะขายได้อยู่
มันมีวันนี้มาได้ยังไง
ผมถามแม่ว่าผมไม่ใช่ลูกแม่เหรอทุกวันนี้ผมทำอะไรผิด คือแม่ไม่เคยรู้เลยว่า ตั้งแต่เด็กผมผ่านอะไรมาบ้าง ถามว่าผมอยากเป็นแบบนี้ไหมทุกวันนี้
ผมเลือกเกิดไม่ได้ครับ
เราทุกคนไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติกำหนดมาเป็นยังไงขนบธรรมเนียมประเพณีหรือทุกๆอย่างคนคิดมาเองทั้งนั้นน่ะ
ผมไม่อยากเป็นแบบนี้หรอก แม่เข้าใจผมเถิด
อุบาทเสียชาติเกิดพวกมึงทำกันได้ยังไง